สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมู่แอมก็ไปเฮ็ดงานแล้วคือเก่า แต่ว่าตื่นเช้าเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าจะทำกับข้าวเช้าให้หมู่เท่ทานด้วยค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดกับข้าว หมู่แอมขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้ก่อนเด้อค่ะ คอมเมนต์ลบๆ หนูผ่านนะคะทุกคน แต่ว่าคอมเมนต์นี้ผ่านไม่ได้จริงๆ หมู่แอมได้เฮ็ดคลิปรีวิวไฟหน้าของหมู่แอม เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่า โอ๊ย เสียดายเงินนะ พ่อแม่ให้มาแค่ไหนใช้แค่นั้นค่ะ เสียเงินเจ็บทั้งตัว ว่าซั้นพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้ามุมของหมู่แอมก่อนเด้อค่ะ ตั้งแต่เรียนจบนิติศาสตร์มา ไม่เคยขอเงินพ่อแม่เลยค่ะ บรรจุมาขายหมูปิ้ง ขายของออนไลน์เด้อค่ะพี่น้อง มีแต่อยากได้อยากมีให้ครอบครัว เพราะว่าเฮาบ่ได้มีตั้งแต่น้อย แล้วก็อีกอย่างเรียนจบแล้วจะมาขอเงินพ่อแม่มันก็บ่แม่นค่ะ เฮาก็เมื่อย หาเงินส่งเฮาเบิดชีวิตแล้ว เฮาก็ต้องดิ้นรนเองค่ะ ขายของออนไลน์ ขายหมูปิ้งจนได้มาเจอหมู่เท่ หมู่แอมก็ได้บรรจุเป็นข้าราชการทหาร ก็เลยได้มักกันแต่งงานกัน หามานำกันฮอดซุมื้อนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์เราเป็นคนเก็บนะคะ บ่มีผู้ใดยากนำจักคน พ่อแม่คนรอบข้างเดือดร้อนช่วยตลอดค่ะ พ่อแม่ไม่เคยให้อดให้อยาก มีแต่ให้อยากให้อยู่สบายเด้อค่ะ แต่งงานแล้วเราสองคนก็ดูแลพ่อแม่เหมือนเดิม ไปเยี่ยมไปยื่นตลอดค่ะทุกคน บ่เคยได้ห่างอะพ่อแม่นั่นน่ะ เฮาสองคนเฮ็ดหยังบ่เคยเดือดร้อนไผแน่นอนค่ะ โตๆ กันแล้วทั้งสองคนนะคะ บ่ต้องมายากนำเด้อ บ่ต้องเป็นห่วงค่ะ หมู่แอมเก็บเงินหมู่เท่ตลอด พากันหาพากันเก็บแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆ ให้หมู่เท่นะคะ ห่อหมกกุ้งไข่ข้นค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้หมู่เท่ลงหน่วยฝึกรวมเช้าด้วยค่ะ ก็เลยต้องเติมพลังกันหน่อย
กับข้าวเช้า
โอ้โห ได้แซ่บเลยครับ
แล้ว
ได้ ได้ ได้ครับ ได้
รีวิวให้หน่อยนะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าบ่แซ่บสิบ่ได้กินอีกเด้อค่ะ ช่วงเช้าก็สิเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เท่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หมู่เท่ลาวฝึกทหารใหม่ ตื่นเช้ารวมเช้า ก็เลยต้องเพิ่มพลังค่ะพี่น้อง อันแม่ๆ ก็เว้าว่า โอ้ หมู่แอมขยันเนาะ เฮ็ดกับข้าวให้สามีกินซุมื้อ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง สามีก็ย้องใช้ย้องกิน เห็นเขามีความสุข เป็นตาแซ่บ ก็อยากเฮ็ดให้เขากินซุมื้อจ้า ช่วงเช้าหมู่แอมก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ เพราะรู้สึกไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ก็เลยกินหมากแอปเปิลจ้า กินแอปเปิลแล้วก็กินยานะคะ เพราะว่าแผลไฟหน้าจะได้หายไวๆ ค่ะ
กินยาค่ะทุกคน อีก 2 เม็ดก็หมดแล้ว วันนี้น่าจะหมดค่ะ กินตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอน
ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เป็นห่วงหมู่แอม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หายแล้วจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ